คนนี้เป็น L O
L O L มัน
L อันนี้
อ่ะอันนี้ด้วย
คืออะไร
ก็ได้รถ L O
โอ้ยมันคนน่ารักอ่ะ
L แล้วก็มีตัว
โอ้ยไหนดูโลก
มีอุปกรณ์
แล้ววันนี้มันคืออะไรนะคะ
อุปก รณ์
นี่มันคืออะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นตัวตุ๊กตา
เป็นตัวตุ๊กตา L O L อยู่ข้างในนะคะ
L O L ใช่แล้ว
ว้า
โอ้อุปกรณ์เยอะมาก
ว
L O L แล้วนะ
L O L สถานเกะ
สองพันกว่านั่นนะ
มันจะเป็นของอะไรจากที่ไหนเอ่ย
มาแล้วก็จะมีเสื้อผ้า
มีนี่ไง
แล้วก็มีตัวตุ๊กตา เอามาแต่งตัวได้
แล้ววันนี้มันสามารถยืนได้ด้วย
ใช่แล้วก็จะยืนอยู่ในแคปซูล
โอ้ย เร็วก่อนที่จะเอาตัวลงไป แล้วเราจะ
แต่งตัว
เอา
ค่ะ
เร็วซ้อมเป็นยูทูบเบอร์ก่อนยังไงนะ
เดี๋ยว
เย่ใส่กางเกงค่ะใส่เสื้อ
อ่าแล้วเราก็
ก็ใส่ง่ายๆ
ค่ะ
อ่า ใส่ยังไงนะคะ
แต่เอา
ลองดูซิแหมเล็บ อ่าสวมหน้าสวมหน้า
ที่จริงหนูมี หนูมีช่องตัวเองแต่มันลงได้แค่คลิปเดียว
ว้าว
เอาเหรอ อ่าไม่ได้แล้วนะ
โอ้ เป็นเด็กผู้ชายเนาะ
ถ้ามันจะพ่นน้ำมันกดตรงนี้
ใช่แล้ว แต่ต้องเอาน้ำให้เขาดื่มก่อน
มันมันออกปาก
อุ้ยน่ารักมากเลยอะ
นี่ชุดเอวลอยใช่ไหมคะ
เออเอวลอย
นี่จะเซ็กซี่นิดนึงนะอากาศร้อน
เซ็กซี่มากเลยตัวนิ่มนะจ๊ะ มีรูก็คือพ่นน้ำได้นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นรถแล้วก็
นี่ไง
นี่
ขายไอศครีม โอ้นี่ไงไอศครีม
ขวดนม
เอาขวดนมเหรอคะ นี่คือขวดนม
ขวดโนอ๋อที่ใส่น้ำแล้วก็
ใช่ให้น้องดื่มใส่หูให้น้อง
เดี๋ยวยัง
เดี๋ยว
ยังไง
เอ้ยอ่ะหนูหนูถ่ายพร้อมตัวหนูสิ
ช้าๆหน่อยลูก หมุน โอเค เอามีหูเหมือนกันเลย
ผู้ชายคนนั้นน่ะเกาหลีอะเขาก็ใส่ชุดแบบผู้หญิง
ถือได้ ใส่หูได้ด้วย
สิลูก
หูเหี่ยว
ไม่ตุ๊กตาเนี้ยมันคือแคปซูล
ก็เอาน้องออกมาได้ แล้วก็ใส่เข้าไปในแคปซูลได้ด้วย